ถิ่นช้างใหญ่ ผ้าไหมงาม ประคำสวย ร่ำรวยปราสาท ผักกาดหวาน ข้าวสารหอม งามพร้อมวัฒนธรรม จังหวัดสุรินทร์เป็นจังหวัดที่กว้างขวางและเจริญมาก แต่ในความเจริญยังคงมีวิถีชีวิตของชนบทซ่อนอยู่ ในช่วงฤดูการทำนา เกือบทั้งจังหวัดจะมีแต่ความเขียวขจีของนาข้าว สมกับเป็นเมืองต้นฉบับการปลูกข้าวพื้นเมือง ถิ่นช้างใหญ่ ศูนย์คชศึกษา หรือหมู่บ้านช้าง ณ บ้านตากลาง จังหวัดสุรินทร์ ได้ชื่อว่าเป็นหมู่บ้านเลี้ยงช้างที่ใหญ่ที่สุดในโลก เป็นสถานที่ท่องเที่ยวสามารถเดินชมวิถีชีวิตความเป็นอยู่ ความผูกพันของคนในชุมชนและช้าง แต่ละครัวเรือนจะมีช้างที่เลี้ยงไว้อาศัยอยู่ร่วมกัน จนช้างที่เลี้ยงไว้เปรียบเสมือนเป็นส่วนหนึ่งของครอบครัว ผ้าไหมงาม ทอผ้าไหม 1,416 ตะกอ เมื่อครั้งกลุ่มทอผ้าหยกทอง จันโสมาทอผ้าหยกทองทูลเกล้าถวายสมเด็จพระนางเจ้าพระบรมราชินีนาถ ซึ่งเป็นการอนุรักษ์และการฟื้นฟูการทอผ้าหยกทองชั้นสูง แบบราชสำนักไทยโบราณ ด้วยการออกแบบลวดลายที่สลับซับซ้อน งดงาม ผสมผสานกันระหว่างลวดลายการทอผ้าแบบราชสำนัก กับเทคนิคการทอผ้าแบบพื้นบ้าน ประคำสวย หมู่บ้านเครื่องเงินเขาศรีนรินทร์ หรือกลุ่มหัตถกรรมเครื่องเงินบ้านโชค เป็นหมู่บ้านที่มีชื่อเสียงในการผลิตลูกประคำเงินที่เป็นเอกลักษณ์ เรียกว่าลูกประเกือม ซึ่งถือเป็นหมู่บ้านแห่งแรกที่มีการทำลูกประเกือมจนมีชื่อเสียง จนปัจจุบันพบว่าตำบลเขาศรีนรินทร์นั้นเป็นพื้นที่แห่งเดียวในโลกที่มีการผลิตลูกประเกือม มรดกทางภูมิปัญญาจึงเป็นสิ่งที่ควรค่าแก่การส่งเสริม และการอนุรักษ์ไว้ให้คงอยู่สืบไป ร่ำรวยปราสาท ปราสาทศรีขอรภูมิ หรือปราสาททะแง เป็นปราสาทที่มีความสมบูรณ์และงดงามที่สุดในจังหวัดสุรินทร์ ปราสาทก่อด้วยอิฐบนฐานหินศิลาแลง โดดเด่นท่ามกลางสนามหญ้าสีเขียว ประกอบด้วยปรางค์ห้าองค์ ปรางค์ประธานตั้งอยู่ตรงกลาง ก่อด้วยอิฐขัดมัน มีปรางค์บริวารล้อมรอบสี่มุม ตั้งอยู่บนฐานหินศิลาแลงเดียวกัน ผักกาดหวาน หรือที่คนไทยรู้จักกันทั่วไปว่าหัวไชเท้า ที่เอาไปตากแห้งจนเปลี่ยนเป็นสีน้ำตาล และขนาดจะหดตัวลงเพราะความร้อน จนเหลือเป็นท่อนแบนๆ สีน้ำตาล จากนั้นจะเอาไปปรุงรสเป็นหัวผักกาดเค็ม หรือหัวผักกาดหวานก็ได้ สามารถเก็บไว้ได้นานหลายเดือน ข้าวสารหอม ข้าวสารหอมในทุ่งกุลาร้องไห้ เป็นทุ่งที่กว้างใหญ่ของภาคอีสาน และมีอาณาเขตครอบคลุมถึง 5 จังหวัด คือ จังหวัดสุรินทร์ จังหวัดยโสธร จังหวัดมหาสารคาม จังหวัดบุรีรัมย์ และจังหวัดร้อยเอ็ด แหล่งผลิตข้าวหอมมะลิที่ใหญ่ที่สุดในภาคอีสาน หรือเป็นทุ่งเลี้ยงสัตว์ ซึ่งนับแต่จะมีความอุดมสมบูรณ์ขึ้นเรื่อยๆ ในปัจจุบัน วัฒนธรรม เกิดจากการหลอมรวมวัฒนธรรมสามสาย ปั้นเป็นเกลียวกัน คือ วัฒนธรรมสายกวย วัฒนธรรมสายเจย และวัฒนธรรมสายลาว เนื่องจากจังหวัดสุรินทร์มีพรมแดนติดกับประเทศกัมพูชา จึงทำให้ขนบธรรมเนียม ประเพณี และรูปแบบศิลปวัฒนธรรมเหมือนจากประเทศกัมพูชาอีกด้วย จังหวัดสุรินทร์ก็ถือได้ว่าเป็นหนึ่งในอีสานใต้ที่ต้องไปเที่ยวชมกันนะคะ ด้วยความงดงามของทั้งโบราณสถาน และสิ่งก่อสร้างต่างๆ มากมาย รวมไปถึงธรรมชาติ ไม่ว่าใครที่ได้เห็นต่างต้องอยากมาเยือนอีกหลายๆ ครั้งแน่นอนค่ะ